สวัสดีจ้า FC มื้อนี้สาวหนองคายสิพามาเบิ่งหิมะเบิ่งดูจ้ะ หิมะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้กำลังปานฝนตกจ้ะหิมะละลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ได้เวลา4 โมงสาวหนองคายมาเกี่ยหัวอาหารจ้ะมาให้หัวอาหารตอน4 โมงแลงนะพี่น้องเอากินลูกกินกินว้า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 โอ้ยเอาตัวนี้ตัวล็อกบ่ทันเอาขึ้นตัวนี่มา มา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  นี่พี่น้อง เย็นเย็นจ้ะ มื้อนี้เนาะ น้ำแข็งก็ละลายแน่แล้วล่ะซุ่มที่กองอยู่นี่หลายๆกะ โอ้ยว่าจะมีเจ็บขานี่ ละลายเกือบหมดแล้วพี่น้อง แต่ว่าแต่3 องศามื้อนี้3 องศาเย็นเย็นคือเย็นเย็นกว่าติดลบเป็นย้อน น้ำแข็งละลายบ่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งไอ้เอาอันหิมะแทนนั่น <laughs> อยู่ง้อยอยู่อันทั้งอัน หัวอาหาร กำลังละลายแน่ละจ้ะ แต่อยู่ในพื้นไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะงามงามจ้ะเดี๋ยวสาวหนองคายจะให้เบิ่งเนาะ นี่จ้ะ น้ำก่อนปุ้ยหมองละลายเป็นร่องเป็นร่องเป็นสั้นเป็นสั้นเลยพี่น้อง เนี่ยเป็นไฮ่นา เป็นไฮ่นานั่นหิมะแล้วบ่เป็นบ่แม่นไฮ่นาเขาแล้วเนาะพี่น้อง ยังกันเป็นอันนี้บ่แข็งเด้จ้ะนี่นะเพิ่นยังเป็นปุยนุ่นอยู่พี่น้องนี่ นี่ นี่คือกันแล้วกันกับน้ำแข็งใส <laughs> น้ำแข็งใสเอาใส่น้ำเฮลซ์บลูบอยนะพี่น้องเนาะ มาแก่หัวอาหารสาวหนองคายกันแล้วโอ้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก่อนนะไปไปไป เดี๋ยวสาวหนองคายใส่เบิ่งตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มองไอ้ มักข้าวโพดเด้อจ้ะ มักข้าวโพดนี่กับเอานี่แหละพี่น้องข้าวโพดว่าพ่อ ก็ว่าสิ มักฮอด6 เดือนบ่ได้ฮอด6 เดือนดอกอยู่วาง3 เดือนเลยจ้ะงามบ่จ้ะ <laughs> เป็นภูเขาหิมะเลยนี่ นี่เนาะ เพิ่นเอาผ้ายางมาปกมาหมักไว้เอาไป ผสมหญ้านำอยู่เรื่อยๆล่ะจ้ะ นี่เนาะ โอ้ยหม่องนี้คืองามแท้จ้ะ อยู่เทิงรถนี่พี่น้องเดี๋ยวสาวน้องใส่เบิ่ง อยู่เทิงรถนี่มีแต่น้ำแข็งล้วนๆเบ้ยนี่แหม อยู่เต็มรถคันหนึ่งเลยนี่ <laughs> เต็มรถคันนี้คันหนึ่งกระบะรถคันนี้คันหนึ่งเลยนี่ แล้วกล้องก็ไล่อันนี้แล้วแล้ว โอ้ยเบิ่งสังกะสีเลยพี่น้องเด้อสาวหนองคายใส่เบิ่งจ้ะ นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งน้ำย่อยลงมาพุ่นน้ำแข็งเฒ่าแก่บ้านเฒ่าแก่บอกว่า พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยสีฟ้ากับหิมะอยู่เทิงกะสีสังกะสีอันเดียวกันเฒ่าแก่ว่า อันนี้เลยจ้ะ ฟาร์มหลายๆฟาร์มนี่ กะเจ้าสังอันหลังคาพังลงมาแหมพี่น้อง พังลงมาญ้อนหยังหิมะมันหนาหลายเนาะ เฒ่าแก่ก็เล่าตะเบิ่งแต่ว่าให้ระวังเด้อระวังเด้อว่าซั่นอันหลังคาสิพังลงมาหนาเป็นอัน50เซนพู้นเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็ค่อยละลายมาแล้วแต่ว่ามันก็เป็นแข็งมันหนักเลยจ้ะมันเป็นหนักน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ให้แก่งานเอนี่
บัดนี้อันเฒ่าแก่ว่าระวังแน่เด้อเฒ่าแก่อันว่าแต่ว่าอยู่หม้อง คอกใหญ่นี่บ่เป็นหยังดอกจ้ะแต่คอกน้อยพู้นเนาะ
อาหารเอ
นี่พี่น้องอาหารเอ โลนึงละเนาะนี่เนาะ อันละโลอันละโลไป ไป ตากล้องเกลี่ยหัวอาหารจ้ะพี่น้อง งัวอยากจ่อยอยู่ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่ เพิ่นสิกินหญ้าบ่คือหน้าร้อนเด้อพี่น้อง จ่อยอยู่ จ่อยแล้วเทิงช่วงนี้อัน ช่วงนี้อัน ผสมอันหญ้าให้เร่งนมคักโพดแล้วนมออกหลายงัวก็จ่อย กินหัวอาหารผัดปกติ เมียวเมียวเมียวพู้นน่ะ <laughs> ไปแล้วตัวน้อย มืดครึ้มเนาะจ้ะ มืดครึ้มอึมครึมอึมครึมแล้วล่ะเพราะว่าอากาศมันต่ำเนาะพี่น้องมันอากาศมันเย็นจ้ะ นี่ การเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงจั่งซี้ก็โอ้ย ลูกเฒ่าแก่มา โตนั้นงัวแม่ลูกอ่อนใหม่เนาะพี่น้องมันงัวบ่กินหญ้าบ่ว่างัวป่วยเด้จ้ะมีแต่ว่างัวพยศเนาะพี่น้องเนาะ มาคุมกอกยามันก็บ่ให้กอกเนาะคุมฉีดยามันทั้งฉีดยาทั้งกอกยาน่ะ มันบ่ให้นี่ก็เอามือโอ้ย อันนี้ตาเพิ่นนะพี่น้องตาบอดข้างหนึ่งสาวคายมาเห็นก็ตกใจเนาะ เฮ็ดอัน นี่ตางัวเพิ่นบอดหลายโต บ่แม่นงัวเพิ่นดอกบ่แม่นสาวหนองคายเฮ็ดดอกจ้ะ ก็ลูกเฒ่าแก่นั่นล่ะเนาะมันคนอารมณ์ร้อนเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าให้อาหารให้หยังก็ต้อง คุณหยังเขาคุ้นๆมันเนาะบ่ต้องพยศบ่หยังถ้าพยศบ่ได้จ้ะ เสร็จอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ตุยก็ สาหัส มันคนอารมณ์ร้อนเนาะว้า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  ว้า ช่วงนี้ก็จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่าอากาศหนาวจะออกไปไสกับไกลบ่ได้มันคือมันขับรถขับลามันอันตรายแต่ตากล้องไปใส่อันนี้ก็ได้ปั่นจักรยานไปเด้อพี่น้อง ได้ปั่นจักรยานเห็นหน้าบ่เห็นหน้าตากล้องบ่บ่เห็นมืดมืดอึมครึมเลย เป็นพอพุ่มๆๆคือมันสิเป็นอันนี้อยู่ในกล้องมันนั่น มืดนะมันสิเป็น นี่บ่ ให้อาหารสิ มื้อนี้ตากล้องให้อันสาวหนองคายถ่ายพี่น้อง ถ่ายอัน คลิป เพิ่นเกลี่ยหัวอาหารผู้เดียว อาหาร A กับอาหาร C เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้ะการทำงานของสาวหนองคายเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเป็นกิจวัตรประจำวันซุมื้อได้เวลาก็ลงมาจ้ะ เฮ็ดแล้วก็ขึ้นไป นอนเบิ่งโทรศัพท์ เล่นเนาะพี่น้องเนาะโทรไปบ้านไปเรือนหาลูกหาหลานไปนะจ้ะ ได้เวลาก็ลงมาจั่งซี้ได้ เป็นกิจวัตรประจำวัน ลงมาเกลี่ยก็บ่โดนอย่างโดนก็ประมาณ25นาทีจ้ะก็ได้ขึ้นห้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นว่างานสำบายก็แม่นบ่สำบายก็แม่นมันขึ้นต่อว่าเรามันต้องทนอยู่กับกลิ่นเนาะ ต้องทนอยู่กับกลิ่น ถ้าทนกลิ่นได้ก็คืออยู่ได้เราก็ถือว่าเป็นงานเราเนาะพี่น้องบ่ถือว่าต้องเป็นอิหยังที่ว่ามันลำบากลำบนถือว่าคือสาวหนองคายก็คิดจั่งซั้นตลอดล่ะจ้ะ ไปเฮ็ดหม้องอื่นอายุหลายปานนี้เราไปเฮ็ดแนวอื่นเราบ่ได้ส่ำนี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะสาวหนองคายก็เลยคิดบวกไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่อยู่ได้ญ้อนจั่งซี้ล่ะ นี่อาหารซีจ้ะ มันสิเป็นต่างกันอยู่แต่มันสิ อันนี้ไอ้อาหารซีมันมีส่วนผสมจ้ะ มีอัน แนวไอ้ เร่งนมเนาะอ้ายเพิ่มนมเนาะ
จะให้เป็น
บำรุง
บางตัว
ให้เป็นบางเลือกเป็นบางโตเด้อจ้ะเลือกเป็นบางโตที่ว่าเพิ่นนมน้อยนมบ่มีแหมพี่น้อง นมน้อยหรือแม่ลูกอ่อนมันเป็นบำรุงไปในโตนำ นี่ แต่ถ้าสิตัวใดเอานมยากก็ให้บ่ได้เด้อจ้ะนมเสีย นี่ล่ะหลักการการเลี้ยงงัวแต่ว่าอยู่บ้านเราก็เลี้ยงมันก็สิสำบายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ คันแม่นบ่ฮึบ้านเราแต่ว่าสาวหนองคายอยู่นี่ว่าเลี้ยงสำบายเดะจ้ะเพราะ <laughs> เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะมันมีคนละหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะแต่บ้านเราไสสิไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้ามาก็เอาหญ้ามาปั่นให้กินคือกันเนาะซั้นก็คือก็เอาเฟืองเนาะพี่น้องเนาะ สาวหนองคายยังคิดตอนมาเลี้ยงอันนี้ใหม่ๆเนาะมาอยู่นี่ใหม่ๆสาวหนองคายว่าถ้าสาวหนองคายกลับบ้านไปสาวหนองคายยังสิไป อันนี้เนาะพี่น้องสาวหนองคายสิไป อันเฮ็ดฟาร์มงัวอยู่เดะ บัดนี้สาวหนองคายซื้องัวเนาะพี่น้องซื้องัวไว้ว่าสิให้พี่ให้น้องเลี้ยงท่า เลี้ยงได้บ่โดนจ้ะได้งัวจักโตได้งัวรวมทั้งหมด11โต12โต เลี้ยงบ่ไหวแหมพี่น้องโอ้สาวหนองคายได้อั่นจำหน่ายออกเลยเด้อจ้ะได้จำหน่ายถิ้ม ถิ่มว่าถิ่มเลยขาดทุนบักอย่างใหญ่รวยเลยพี่น้อง
ร้อยแล้ว
เรื่องความ ย่องใจมากว่าเจ้าของอยากเฮ็ดฟาร์มมาเลี้ยงอยู่นี่เจ้าของก็ศึกษาไปนำเนาะจ้ะผู้ใดคือสาวหนองคายบ่คือเฮาเฮ็ดงานอีหยังเกี่ยวกับที่ว่าเฮาฮักเนาะจ้ะ อีกอย่างการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่มันเป็นอาชีพของบ้านเฮาถ้าผู้ใดมีงัวมีควายเลี้ยงก็คือว่ามีอาชีพมั่นคงเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่มีอาชีพที่มั่นคงเฮาเฮ็ดมั่นคงคือว่า มันเป็นเงินเก็บสะสมของเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาก็นี่สามารถอันนี้ได้ถ้ามันถึงเวลาที่เฮาสิมันก็จะได้เงินเป็นก้อนสาวหนองคายว่าเนาะแล้วก็อีกอย่างเฮาก็มีที่มีทางปลูกหญ้าปลูกหยัง ไปเฮ็ดเองแหน่เอาคนงานมาซอยแหน่สาวหนองคายว่าสิเฮ็ดเป็นฟาร์มเนาะจ้ะจั่งค่อยวางโครงการที่เจ้าของซื้องัวสะสมไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอาผัดเลี้ยงไปเลี้ยงมาบ่ไหวว่าซั่นบ่ไหวนำหญ้าแต่ว่าก็ เช่าที่ปลูกหญ้าอยู่เด้พี่น้อง ตอนเช่าที่ปลูกหญ้าคือว่าอันนี้อยู่บ้านพี่ชายเนาะให้พี่ชายเลี้ยงให้เพิ่นละบ่สำบายจ้ะ เพิ่นป่วยทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นแบบกะทันหันเลยเนาะ สาวหนองคายก็เลยได้เอา โอ้ขาดทุนบักอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยจำหน่ายแบบถึกช่วงที่อัน งัว เพิ่นลงราคาพอดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สาวหนองคายขาด บักหลายเลยจ้ะ แบบ ตอนช่วงนั้นเทิงเพิ่นก็บ่สำบายจักสิกินอยู่จั่งใดเนาะเทิงงัวเทิงหยัง คิดว่าโอ้ยพี่น้อง <laughs> สาวหนองคายบ่อยากเว้าเนาะก็เลยว่า เฮ็ดอิหยังไปถ้าว่าเฮาบ่ไปแนวทางนี้เฮาหัวก็เริ่มต้นมันยังมีปัญหาสาวหนองคายก็เลยยุติไว้ก็สิเอา ยกโละหมดคอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เว้าสู่กันฟังว่าใจสาวหนองคายคืออยากเฮ็ดฟาร์มงัวล่ะจ้ะคันบ่แม่นกลับไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ว่ากลับไปนี่สาวหนองคายสิไปเฮ็ดเริ่มเฮ็ดใหม่แต่ว่าอายุหลายแล้วคือสิบ่คือดอกตอนนี้ก็เฮ็ด โครงการเฮาเฮ็ดสวนทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ สาวหนองคายก็ได้เฮ็ดสวนทุเรียนก็ได้จ้างเพิ่น เฝ้าสวนทุเรียนให้พี่น้อง นี่จ้าแค่นี้แหละสาวหนองคายเว้าเรื่องที่ว่าใจมักสาวหนองคาย
นี่นี่อันนี้ก็เอามาเตรียมไว้พรุ่งนี้เช้า เตรียมไว้
ใช่แล้วก็มาเอาใส่รถคุรุมาไว้คือเก่าล่ะจ้ะไว้แต่ใส่มื้ออื่นเช้าเนาะ
อาหารเม็ด อาหารเม็ด
มื้ออื่นเช้าก็ลุกตี 3:30รีดนมแล้วอิหยังแล้วก็ประมาณ เบ็ดเสร็จแล้วก็ตี 5:30มาให้หัวอาหารงัวซุมื้อนี้ก็6 โมงล่ะพี่น้อง6 โมง ได้ขึ้นห้องเนาะ จ้ะสาวหนองคายก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ฝาก พี่ฝากน้องเฮาเป็นกำลังใจให้สาวหนองคาย แหน่เด้อจ้ะเพราะว่า ช่วงนี้สาวหนองคายจักสิเฮ็ดคลิปอิหยังให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งช่วง หน้าหนาวเนาะ กว่าชีวิตหน้าหนาวก็อยู่เกี่ยวกับฟาร์มสาวหนองคายนี่แหละจ้ะ ค่อยเบิ่งไปทีละนิดเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อดทนเบิ่งเอาจ้า นี่จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับสาวหนองคายเด้อพี่น้อง แล้วบัดนี้บ่ว่า FC ใหม่ FC เก่า หรืออยู่ในต่างประเทศ หรือในประเทศ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่มาให้การรับชม คอมเมนต์ดีๆ กับสาวหนองคายจ้า เป็นกำลังใจให้สาวหนองคายโดยดีตลอดมาเนาะ